ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสอนรับเพชรม่วงนะครับเนาะที่แบบว่ามีจุดลับนะครับเนาะที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งวันสามารถรับได้เป็นพันๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรม่วงนะครับวงน้องเดียววันนี้เดี๋ยวพี่จะไปสอนรับกันนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเพชรม่วงนะครับวงน้องเราสามารถหาได้จากหลายจุดมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องหนึ่งวันนะครับเนาะเราสามารถหาได้เป็นพันๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรม่วงนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนหาเพชรม่วงแล้วกันนะครับเนาะจุดลับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับเนาะส่วนใครที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะมีบางคนรู้นะครับเนาะแล้วก็บางคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่าเพชรม่วงหาได้จากจุดไหนบ้างนะครับเนาะมียังไงบ้างนะครับเนาะแล้วก็จุดไหนหาได้เยอะบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับวงน้องก็คือหาได้เยอะนะครับเนาะเป็นพันๆเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าจะหาเท่าไหร่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนกดไลค์นะครับวงน้องเราก็มีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของบัตรไกน่ามูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือหลายๆคนนะครับเนาะก็อยากได้สูตรตัวนี้นะครับเนาะแต่ยังไม่มีเพชรนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้เพชรจากพี่ก็ตามที่พี่บอกเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพี่เติมเพชรให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะของฟรีก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็ถ้าคนไหนอยากได้ skin เคียวอยากได้ skin ทุก skin นะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องภายในวันเดียวนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนรับเพชรม่วงละกันนะครับเนาะที่แบบว่ามีจุดลับนะครับวงน้องก็คือจุดแรกที่เราสามารถนะครับเนาะหาได้แบบว่าคนปกติทั่วไปหรือว่าจุดปกติทั่วไปนะครับเนาะที่แบบว่าหาได้ทั่วไปเลยนะครับเนาะก็เป็นการถอดรหัสนะครับเนาะทำภารกิจรายวันนะครับแล้วก็ทำภารกิจ login นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นภารกิจทั่วไปนะครับที่แบบว่าเราสามารถหาได้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับแล้วก็เราจะหาได้นะครับเนาะให้ครบแปดวันด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้น้อยมากนะครับเนาะจากตรงนี้นะครับวงน้องก็คือได้ประมาณไม่เกินสี่ร้อยเพชรด้วยซ้ำนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสูงสุดก็ประมาณห้าร้อยเพชรนะครับเนาะจากจุดนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ได้ไม่มากนะครับวงน้องแต่ก็ยังได้อยู่นะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับวงน้องก็คือ สามารถฟาร์มจากจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสายฟรีนะครับเนาะเป็นจุดที่ฟาร์มได้ดีมากๆนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าฟาร์มเพชรม่วงได้ดีสุดๆเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับพี่บอกเลยว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะเราก็มีบางคนรู้ไปแล้วนะครับเนาะเราก็ทำไปแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเขาก็ได้เพชรเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าทำไปนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาตรงนี้ก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับตรงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นการหาทำภารกิจรายวันนะครับวงน้องที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ได้ทำไปแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรม่วงจุดนี้นะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ทำภารกิจทั่วไปได้เลยนะครับวงน้องแล้วการฟาร์มเพชรม่วงนะครับวงน้องก็ยังไม่ได้หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับการฟาร์มเพชรม่วงนะครับวงน้องก็คือยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับให้เราออกมาจากตรงนี้ก่อนนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนเข้ามาจุดนี้นะครับก็คือให้เข้ามาหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เลื่อนมาหากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะเป็นกิจกรรมโทรศัพท์นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะกิจกรรมนะครับเนาะเส้นทางระห่ำโลกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็รับแฟชั่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับเนาะแต่นะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะเขาเขียนว่ามีเพชรม่วงด้วยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นจุดลับนะครับเนาะที่แบบว่าใช้ไว้หาเพชรม่วงได้นะครับวงน้องเพราะว่าเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับเนาะเล็กมากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเขียนไว้ว่ามีเพชรม่วงด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะว่าสามารถหาได้จากจุดนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้สามารถหาได้ยังไงนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะเมื่อเราเข้ามากิจกรรมนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเราจะเจอเพชรม่วงเลยนะครับวงน้องเมื่อเราจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะหนึ่งเลยเราจะเจอนะครับก็เป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอยู่ในนี้นะครับเนาะเราก็มีเพชรม่วงนะครับวงน้องเราก็มีโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดสีแดงตัวนี้นะครับเนาะมีซุดสีเขียวซุดสีฟ้าแล้วก็ซุดสีม่วงซุดสีเขียวนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีซุดสีเหลืองด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ที่แรกที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้านของซุดสีแดงตัวนี้นะครับเนาะแต่เราไม่ได้นะครับเนาะที่จะมาเอานะครับวงน้องในส่วนของซุดสีแดงตัวนี้นะครับเนาะก็คือสิ่งที่เราจะมาเอานะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่เราจะมาเอานะครับเนาะไม่ใช่ซุดตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าซุดตัวนี้นะครับเนาะเราจะไม่เอาแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าเรามีแล้วนะครับเนาะเราจะเอาของฟรีนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเพชรม่วงในนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าเราสุ่มได้นะครับเนาะหนึ่งที่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราสุ่มห้าครั้งนะครับเนาะแล้วก็ได้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเจ็ดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องถ้าเราได้นะครับก็คือเราจะได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะ ต่อหนึ่งที่ที่เราสุ่มนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดมากๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นจุดลับนะครับที่แบบว่าเราสามารถหาเพชรม่วงได้นะครับเนาะแล้วก็หาโทเค็นตัวนี้ได้ด้วยนะครับเนาะเพื่อไปแลกชุดสีแดงตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเป็นจุดลับนะครับเนาะที่สามารถหาโทเค็นได้นะครับเนาะแต่เสียดายนิดนึงนะครับวงน้องก็คือหาได้แบบสายเติมนะครับเนาะส่วนสายฟรีไม่สามารถหาได้จากจุดนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะเยอะมากๆนะครับว่าเราจะหาได้จากไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโทเค็นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่ให้เราหานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของตู้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น lucky ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถหาเพชรม่วงได้นะครับเนาะหนึ่งครั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเนาะก็เท่ากับว่าสองร้อยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าหาได้จากไหนบ้างอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องก็มีแบบหาสายฟรีกับแบบหาสายเติมนะครับเนาะก็เรียกแบบนี้ดีกว่านะครับวงน้องก็มีสองทางให้หานะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้แบบลัดคิวนะครับเนาะไม่อยากรอนะครับหรือว่าขี้เกียจรอกิจกรรมนะครับเนาะก็เติมไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าก็ถูกๆนะครับวงน้องก็คือหกครั้งนะครับเนาะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็หนึ่งครั้งอยู่ที่สิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่พี่แนะนำให้สุ่มเจ็ดสิบเก้าเพชรดีกว่านะครับวงน้องเพราะว่าเราจะคุ้มกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็มีโอกาสออกเยอะกว่านะครับเนาะถ้าใครคิดแบบว่าจะมาสุ่มนะครับเนาะก็สุ่มได้เลยนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่ามีแต่ได้กับได้นะครับเนาะถ้าเราได้เพชรจากตรงนี้นะครับเนาะเราก็สามารถไปแลกได้นะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะเราก็ถ้าเราได้โทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเราก็ไปแลกซุดได้อีกทีนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไงก็ได้นะครับเนาะเราก็ราคาก็ไม่แพงนะครับเนาะราคาก็ถูกๆด้วยนะครับวงน้องสามารถจับต้องได้ทั่วไปนะครับเนาะเติมประมาณหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทหรือว่าสามร้อยบาทก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากเติมนะครับวงน้องคลิปของพี่ก็มีแจกให้นะครับเนาะถ้าไม่อยากเติมนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง เก้าพัน คนดูนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าคอมเมนต์พอๆนะครับเนาะก็คือไม่คอมเมนต์ด่าพี่นะครับเนาะพี่ก็ยิ่งแจกให้เลยนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์ใดโดนใจนะครับเนาะก็แจกให้ส่วนตัวนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถ้าโดนใจนะครับเนาะก็ให้ฟรีไปเลยนะครับวงน้องแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับเนาะก็ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่แจกให้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะพี่ก็แจกนะครับวงน้องเราก็คลิปเมื่อเช้าก็แจกไปแล้วนะครับเนาะสำหรับท่าทางปล่อยหัวใจออกไปนะครับวงน้องก็ จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี อยากสนับสนุนนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่แจกให้จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเนาะเราก็มาบอกเคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย